สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องStreetZoku Racing อีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้หัวก็จะยุ่งๆนิดนึงนะฮะ <laughs> ก็สำหรับตอนนี้ผมอยู่ที่ M-Tuner นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์จากกรีนนะครับ เป็นสเปรย์ล้างคราบ ยางมะตอย แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวก็คือจะเป็น ตัว สเปรย์ล้างแอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างมาให้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะฮะ ก็ใช้ง่ายครับผม ก็สำหรับตอนนี้ผมอยู่ที่ M-Tuner วันนี้เรามาดู detail ของคัน E36 กัน เพราะว่าตอนนี้ช่าง A แล้วก็พี่จอนพี่ทอง ตอนนี้กำลังเตรียมรถกันในสนามต่อไปก็สนามต่อไปก็จะเริ่มกันที่อยู่มันกลางๆเดือนหน้านะครับ แต่ว่าก็จะมี meeting ของ BM ด้วยอาทิตย์หน้า แต่ผมไม่รู้จะ on air คลิปนี้ได้ทันหรือเปล่านะอะไรประมาณนี้ ก็สำหรับตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงการเซ็ตรถกันอยู่ วันนี้ช่าง A เข้ามาเซ็ตรถกันด้วยฮะ ดูกันครับ สวัสดีครับช่างเอ
ดีครับ
ทำอะไรครับเนี่ย
ก็จัดทรงใหม่ครับ รถมันสูงมากครับ ตอนนี้ก็เซตใหม่ โหลดใหม่ เซตโช้คใหม่อะไรใหม่ครับทำช่วงล่าง เดี๋ยวขยายโป่งแล้วรอ spacer มาให้ฐานล้อมันกว้างขึ้น แล้วก็ให้รถมันต่ำลง
คือจัดทรีทเมนต์ใหม่ประมาณนี้ป่ะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าสนามที่แล้วที่เราไปวิ่งอ่ะรถเรายังไม่สมบูรณ์ยังไม่พร้อม ทั้งเครื่องยนต์ทั้งอะไรก็ยังไม่เต็มที่ครับ แล้วก็มาปัญหาช่วงล่าง ที่วันนั้นเรามีเวลาแก้แค่แป๊บเดียวเองแค่ให้วิ่งได้ คือตั้งเคเบิลใหม่นี่ก็คือมาจัดทรงรถใหม่เลย จัดใหม่เลย เพื่อให้มันต่ำลง
แล้วหลักๆวันนี้ทำอะไรไปบ้างครับช่างเอตรงสำหรับชุดเนี้ย
ทีนี้ก็เปลี่ยนก็คือโช้คเป็น silver ครับ ก็ เปลี่ยนสไลด์กระบอกปรับใหม่คือ CG นี้ก็ระเบิดซุ้มอยู่ผ่าซุ้มออก เพราะว่ามันติดยางเราใช้เป็นขอบ18ก็เลยต้องแก้ใหม่ แก้ซุ้มไม่งั้นมันติดไปไม่ได้ครับ
ทั้งหมดเลยไหมสี่ล้อเลยไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ทั้งหน้าด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ นี่ก็จะได้เริ่มเป็นรถแข่งขึ้นมาแล้ว CG ก็จะต่ำลง เวลาเลี้ยวเวลาอะไรมันจะได้อยู่ เนี่ยมาเป็นทรงรถ drag เลยเงี้ย เบรกทีอย่างงี้เบรกทีอย่างงี้
<laughs> เดี๋ยวช่างทองเราเดินวุ่นเลยนะครับวันนี้ช่างทองเราแต่งตัวหล่อนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นยังไง
หล่อทุกวันอยู่แล้ว
<laughs> อันนี้ครับตอนนี้ detail เครื่องไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยที่ คุยกันไปเนี่ยคือพี่จอนยังใช้กำลังเครื่องไม่หมด <laughs> ด้วยหลักๆด้วย detail รถนะครับ ช่วงล่างช่วงไหนเงี้ยคือขับยากรถมันสูงไป ตอนนี้ก็มาจัด detail ชุดหน้าก็ตีโป่งใหม่ เจ้าเอแต่มันจะมีคิ้วมาด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวมีคิ้วมีอะไรมา ตัดรอคิ้วรออะไรไว้ก่อนเลย จริงๆอยากได้ขอบ17
<laughs> แต่ยางมาแล้ว
ใช่
ซื้อใหม่ด้วยเลือกซื้อใหม่ไปแล้ว
อยากได้ขอบ17
นะ
หน้ากระมุดละ
แต่ detail ด้านในก็มีเปลี่ยนเบาะเนาะเนาะ เป็นหูกวางแล้ว มาแล้วครั้งก่อนจะเป็นเบาะแบบนู้นอยู่นะฮะแต่เนี้ยเปลี่ยนละนี่ ถ้าเพื่อนๆตามในเพจผมก็จะเห็นอยู่ว่าผมลากมาให้อยู่นะฮะเบาะ แล้วก็เดี๋ยวมีเก็บด้านหน้าเก็บแล้วก็ดี ตีโปกออกมาแล้วแต่ส่วนตรงเนี้ยมันจะมี คล้ายๆเหมือนมีซุ้มอะซุ้มสำเร็จนะฮะ มีซุ้มสำเร็จ แล้วก็เดี๋ยวค่อยอันนี้คือช่างเอจะตัดรอก่อนอะไรประมาณนี้ ส่วนตอนนี้พี่จอนกำลังคุยกับลูกค้าอยู่นะครับพี่จอนกับพี่ทอง เพราะว่านี้เดี๋ยวพามาดูเล่นๆฮะวันนี้ การเตรียมรถ เพราะว่า พอมีเวลาแล้วก็ต้องเตรียมไว้ก่อนเพราะว่าครั้งก่อนนี่ชุลมุนมาก คือรถเสร็จปุ๊บแข่งปั๊บเลย ขนาดนักขับเองก็เพิ่งได้จับรถนะฮะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับสำหรับภายในก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากครับก็มีแค่เบาะกับ belt เปลี่ยนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมีเปลี่ยนตัว โพลีตัวนี้ใหม่ ไม่แน่ใจว่ามันไม่เข้ารูปหรือว่าอะไรไงแต่นี้ไอ้ช่างดิวกำลังไปซื้ออยู่ แล้วก็เดี๋ยวมี เห็นพี่จอยบอกว่าเดี๋ยวมีติดเกี่ยวกับพวก ไฟลงไฟเลี้ยวนะฮะ คือให้มันครบตามกฎกติกามากขึ้นนะฮะ แล้วก็มีหัวเกียร์ <laughs> เพิ่มเติมนิดหน่อยครับ หลักๆวันนี้ก็ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างนะครับแล้วก็ อะไรอ่ะทรีทเมนต์ของรถเพื่อให้นักขับได้ขับได้ง่ายขึ้นเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยรถหมุนทั้งสองรอบเลยด้วยช่วงล่างที่ยังไม่ได้อะไรประมาณนี้วันนี้ก็มาเซตกันแล้วก็ เอารถลงต่ำให้มากขึ้น เพื่อ ในสนามน่าจะได้ขับง่ายแล้วก็มีเล็กๆน้อยๆครับเพราะว่าตัวปัญหาใหญ่ๆเราไม่ค่อยมีเพราะเครื่องแรงอยู่แล้ว แล้วก็เก็บความสวย แล้วก็เดี๋ยวมีติดพัดลม ดูภายนอกลองดูชุดเบรกนะฮะ คันนี้ชุดเบรกอลังการมาก เป็นของ A Sport นะครับ ตอนนี้น่าไม่แน่ใจว่าใช่เอเบรกกี่ pot นะ
หลังสี่ครับ
อุ้ยใหญ่มาก เบรกสุดๆอะอลังการ งานสร้าง มาดูพี่ทองครับ เรามีอุปกรณ์เสริมในการ รีดเหรอพี่
รีดซุ้มครับ
รีดซุ้มนะฮะ พี่เมาซื้อมาแล้วเราต้องใช้ซะหน่อย ปกติใช้ handmade
ปกติก็ handmade อยู่นะ
ใช้ handmade กับภูทร ดูอุปกรณ์ซะก่อน
แต่สั่งมาเขาไม่รู้หรอกว่ามัน รีดรถญี่ปุ่น
ตัดช่างเอตัดซุ้มเสร็จแล้วเรียบร้อย
ไม่น่าโดนเอง ครับตรงนี้ต้องทุบไหม ข้างในเนี่ยต้องทุบป่ะ
ไล่เก็บตะเก็บนะครับ ไล่ซุ้มเข้ามาแล้วครับ
ไม่อันนี้เนี่ย
เอาแต่ต้องลบลง
ไม่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงกล่องเนี่ย
ไม่งัดขึ้นมา
ฝนมาแล้ว การรีดนะครับ
อีกแล้วเหรอ
มาแล้วตกแล้ว จะมีลูกกลิ้งอยู่ด้านในนะครับ มองเห็นไหมเพื่อน นี่นะจะมีลูกกลิ้งอยู่ จะมีลูกกลิ้งอยู่ด้านในนะครับ อุปกรณ์การ ดัดซุ้มของเรา อุปกรณ์เราเยอะ คุยนักแข่งก่อน สวัสดีครับพี่จอน <laughs> รอบนี้นาทีเท่าไหร่พี่
รอบนี้อ่ะนาที15
นี่
เขาบอกนาทีแรกเขาบอกนาที18
นาที18เขาขอนาที18
เราเลย15
เอ้ยเรากดเนี่ยเราขิงต่อเลยพี่
คุยทับ
<laughs> อาจารย์พี่จอนอันนี้ detail เปลี่ยนอะไรเพิ่มมาพี่
โอ้
เยอะเนาะ
เยอะใช่แล้วมีปรับเปลี่ยนอะไรเยอะ มี เรื่องความสูงเซ็ตระบบ
โอ
แล้วก็
้
โช้คด้านหลังด้านหน้าทุกอย่างปรับหมดเลย รอบนี้ต้องดีขึ้นกว่ารอบก่อน
เพราะว่าครั้งก่อนเรามีปัญหาเรื่องหมุนตลอดเลยพี่นะ
ใช่
แต่ว่าอย่างที่บอกรอบก่อนมันเอาไว้ศึกษานะพี่เนาะเพราะรถเพิ่งเสร็จ
เอาศึกษาใช่
ตอนนี้เราก็มาเก็บแล้ว
รอบนี้ต้องดีกว่ารอบที่แล้ว
นี่เดี๋ยวคอยดูกันวันนี้
นาที15
นี่ <laughs> นาที15เขาบอกนาที15อ่ะพี่ยังไงดี
ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
เอ้ย โอ้ย การเตรียม งานของเรา เตรียมตั้งแต่เนิ่นๆครับ ตอนนี้ซุ้มหลังมาแล้วเดี๋ยวจะเหลือ เดี๋ยวมีคิ้วตอนนี้ตัดซุ้มรอไปก่อน detail รถแข่ง ตอนนี้บรรยากาศฝนตกแล้วนะฮะรอบอู่ นี่นะครับอุปกรณ์ ทำซุ้มของเรา รีดซุ้ม เอาสิเอา
รถที่ทำตัว
น็อตหลุดน็อตหลุดโอ้โห
ใครประกอบ
นี่การรีดนะครับ มาแล้ว
อยู่ในรถพี่
ว้า เนียน
จังหวะยังไม่ได้
ของใหม่นะครับของใหม่
ถ้าจังหวะมันได้มันเนียนกว่านี้นะ
ปึ๊บ นี่อุปกรณ์เราเยอะนะฮะที่บอกครับ นี่ ขึ้นมาแล้ว ครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงจัดทรงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวช่างเอเก็บงานตรงนี้ไปแล้วแล้วก็รอคิวมา แล้วก็เดี๋ยวเอาอุปกรณ์มาดึงซุ้มตรงนี้อีก แล้วก็ตอนนี้ช่างคิวซื้อโพลีมาแล้วแล้วก็จะเปลี่ยนโพลีด้านหลัง หนึ่งแผ่น อะไรประมาณนี้ เก็บนิดๆหน่อยๆครับไม่มีงานใหญ่เรื่อยๆมาดูเบื้องหลังกันช่วงนี้นะฮะ ตอนนี้แผ่นโพลีมาแล้วครับ พี่จอนแล้วอันเก่าเป็นอะไรพี่
มันแตก อันเก่าไม่ใช่โพลีใช่ไหม
อ๋อ
อันเก่ามันเป็นอะคริลิก
อันเก่าเป็นคาลิกพอดีมันไม่ทันแล้วไปดีจังหวะไปซื้อแล้วมันไม่มีของหมด
งานรีบใช่ไหมพี่ตอนแรก
ก็เลยต้องเอา
เอาไปก่อน
ไปก่อนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน
ตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วเนาะโอ้มันแตกต้องขอบไปเลยพี่
ใช่ ใช่แต่ลงขอบ
รอบนี้ไม่มีแตกแน่นอน
พอดีช่างมือพอดีมือช่างไม่ค่อยนิ่งของขาด
จะสั่นๆนิดนึงเยอะ
ของขาด
เอ๊ะแผ่นโพลีเรามาแล้ว อะไรของขาด โอ้โห นั่นก็ได้ยินอะไรไม่ได้เลยนะโอ้โห
ต้องจอดตามใช่ไหม
ไม่ครับไม่
เปลี่ยนบานหลังใบเดียวนะครับเพราะว่า งานรีบ เพราะบานหลังแตกแล้วนี่ครับเปลี่ยนบานหลังใบเดียวบานเดียว โลบาสีแป่นมาก เดี๋ยวตอนแรกผมนึกว่าจะเปลี่ยนบานเดียวพี่จอนเปลี่ยนหมดเลยพี่
หมดเลย
อ๋อ
เหลือไงคิวเหลือไงดี
เปลี่ยนหมดแล้วซื้อมาพออันนี้แล้วครับ
พอใช่ไหม
พอเหลือแรง
นี่นะนักขับเราลุยเองเลยครับตอนนี้เหนื่อย <laughs> ทำเองแล้วนะฮะอันนี้ เปลี่ยนอะไรทั้งหมดเลย5 บาน คิวตัดแล้ว หลักๆโพลีจะเหนียวกว่า ไอ้ตัวนี้นะครับ มันจะเหนียวกว่ามันจะแตกยาก เรื่องตัดอะไรพวกนี้ ตอนนี้พี่ทองเขากำลังลุยเรื่องซุ้มอยู่นะฮะ สวยสวยเฮ้ยออกมา งามเลย
นี่โป่งเลย
เออโป่งเลยอ่ะ โอ้โห
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
อ้วนออกมาเป็นซุ้มเลยสวยว่ะ มีโป่งนะพี่มีโป่งนะ เหลือฝั่งนี้เหลือฝั่งนี้ ให้ออกกำลังกายเลยได้โป่งแล้ว โอ้โห
ดูนี่ดิ
นี่เรามาขายผลิตภัณฑ์เลยนะครับนี่ผลิตภัณฑ์จากกรีนนะครับวันนี้ อันนี้เป็นข้าวอะไรพี่
คราบพวกคราบกาวคราบยางแล้วก็คราบพวกจระบีอ่ะ
กาวใช่ไหม อันนี้ฉีดไปแล้วใช่ไหมครับฉีดไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม
ใช่ ไม่ฉีดเมื่อกี้ เราเช็ดให้ดู
นี่เป็นคราบกาวนะฮะ
โอ้โห
โอ้รูปเลยอันนี้พี่
ฉีดไปเมื่อกี้เนี่ย
ได้ฉีดไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ นี่เตรียมแป๊บ
โอ้โหเงาวับ
เออแม็กของดี
นี่
เพราะอันนี้เราเอาอะคริลิกอันเก่าออกแล้วมันจะมีเศษกาวอยู่นะพี่นะ
ใช่ใช่
นี่ฉีดไปแป๊บหนึ่งรูดเปิดรูดเปิด
เนี่ยดูผ้าดิผ้าก็ไม่สะอาด โอ้โห
ออกหมดเลยอะ
ออกหมดเลย ให้ดีมากยังตกใจเลยมันออกขนาดนี้
เจ้าของแบรนด์ยังตกใจ
นี่ดูดิ
ปวดหัวเลย เนี่ยเป็นคราบกาวนะ
นี่เงาวับเลยครับ
นี่ ของดีของดี
นี่นี่นี่ดูตรงนี้เลยบอล
มี
นี่
นี่อันนี้คือยังเราไม่ได้ฉีดครับ
นี่
เนี่ยเดี๋ยวเช็ดให้ดูก่อนนี่เป็นคราบไม่ออก
เดี๋ยวเอาผ้าเช็ดเอาผ้าเช็ดด้วย
เนี่ยไม่ออก
ผ้าเช็ด
มันเป็นคราบกาวแล้วพี่นะ
คราบกาวครับนี่ไม่ออกเลยคราบสนิมเนี่ย ยาวถึงนี่เลย
ยาว
เดี๋ยวมาดูกัน
ฉีดกันเลย ฉีดไป
อะไรปู ได้เลยครับ
ดูฉีดไปแล้ว
ของเราอ่ะจะ ผลิตจากธรรมชาติ ไม่ใส่สารเคมีเพื่อกำจัดคราบให้ออกเร็วแต่ของเราเนี่ยจะไปเน้นธรรมชาติเพราะว่ามันจะถนอมเรื่องเกี่ยวกับสีรถไม่ให้กัดสีรถเรามาดูกัน
เราจะฉีดแป๊บนึงนะฮะ โอ้ยดู โอ้โห รอยกาวเนี่ยเหมือนแบบไม่ออกมานานอ่ะอันเนี้ย นี่หลังจากฉีดไปแค่รอบเดียวนะฮะ
ใช่ เนี่ยผ้าไม่สะอาดด้วยนะ
ผ้าแบบในอู่เลยนะนี่คือผ้าในอู่เลยเนี่ย
ขอผ้าหน่อยขอผ้าพี่ผืนนึง
นี่คือผ้าในอู่เลยนะฮะผ้าที่ไว้เช็ดน้ำมัน
เดี๋ยวเราดูผ้าสะอาดหน่อย
นี่ เดี๋ยวจอนฉีดทิ้งรอบอีกหนึ่งรอบ อย่างที่พี่จอนบอกคือว่าในเนื่องจากพอเราไม่ได้ใส่สารตัวกัดพวกอะไรมากเนี่ยคือบางครั้งก็ต้องรอแป๊บหนึ่ง
ครับ
เนาะพี่เนาะ แต่ว่าหลักๆคือมันช่วยถนอมสี เดิมของเรา อันนี้ได้พี่จอนฉีดไปอีกหนึ่งรอบนะฮะ
ผ้าสะอาด
นี่ผ้าสะอาดมาแล้ว โอ้
อันนี้เป็นสนิม
ใช่อันนี้เป็นสนิม
อันนี้เป็นสนิมมันก็เลยไม่ออก
อันนี้คือเป็นสีเหล็กข้างในละ นี่ตัวสีตัวกาวที่เกาะอยู่นะฮะ เลี่ยม
เห็นไหม
คนละเรื่องกับเมื่อกี้ด้วยนะดูนี่ อันนี้คือที่ฉีดไปนะ
เดี๋ยวจะเช็ดให้ดู
เช็ดนะฮะ โอ้โห
ถ้าเกิดเป็นคราบพลาสติกอ่ะ ถ้าเกิดเป็นคราบพลาสติกอ่ะออก
เลี่ยมเลยนะ
เนี่ย แต่ถ้าเกิดอันไหนที่มันเป็นสนิมแล้วอ่ะมันไม่ออก
ใช่แต่อันนี้จะเป็นคราบต่างๆเนี่ยออกหมด
คราบพวกยางคราบกาวคราบจระบีคราบฝังแน่นนะคราบสกปรกออก
ได้หมดเลยเนาะ นี่นะครับผลิตภัณฑ์นะครับจากกรีนนะครับโอ้โห มีจำหน่ายตามในเพจได้เลยผมแปะเพจไว้ให้นะครับ นี่คือตัวอย่างคร่าวๆ จะมีตัวอย่างมาเรื่อยๆนะพี่จอนนะ
ใช่
อันนี้ตัวอย่างคร่าวๆก่อน มาครับเดี๋ยว
ไปที่ขนส่ง
ดูมา
ไปที่ขนส่ง
ดูคราบนี้เป็นคราบสติ๊กเกอร์ที่เพิ่งลอกไปนะฮะนี่ขายของก่อนผลิตภัณฑ์กรีนเราต่อ มาดูนะฮะ เราเป็นเพื่อนที่รักรถนะนี่คือเช็ดไม่ออกเป็นกาวใช่ไหมพี่จอน
ใช่ครับเป็นกาวที่ติดเป็น สปอนเซอร์ติดเวลาแข่งแล้วเวลาลอกเนี้ยกาวไม่ออกนะ
ใช่ มันมีกาวติดใช่ไหมฮะ
เนี่ยไม่ออก
นี่เรามาดูผลิตภัณฑ์กรีนกันก็คือตัวนี้อย่างที่บอกครับเราถึงเราจะชงเรื่องเกี่ยวกับยางมะตอยเนี่ยแต่จริงแล้วคราบเราได้ทุกคราบนะพี่เนาะ
ได้ทุกคราบครับ
นี่ฉีดไปเลย ไม่ต้องกลัวมันจะกัดสีนะครับเพื่อนๆดูนี่มือจับดูได้เลย
เพราะว่าตัวนี้เราเน้น
เนี่ยก็แค่เอามือขูดๆเอา
ออกแล้ว
<laughs> เนี่ยเอาดิ
นี่ออกแล้ว
เนี่ยมันไม่ได้กัดมืออะไรเลยเห็นไหมเนี่ย
เราเน้นธรรมชาติเพราะว่าตัวนี้สกัดจากธรรมชาติเพราะเราไม่ได้ใส่สารเคมีที่มันกำจัดคราบเพื่อให้ออกง่ายๆแต่เนี้ยิ่
กล นหอมด้วยกลิ่นหอมด้วยเรื่อง
ใช่ครับ
อ้าวไปแล้ว <laughs> ยังไม่ทันได้เช็ดเอามือถูๆไปหลุดซะแล้วเห็นไหมดูโอ้โห
นี่ครับ จะเช็ดสีรถก็ได้เนี่ยพวกคราบสกปรกพวกคราบแบบ
เฮ้ยพี่แต่มันใสขึ้นเลยนะสีใสขึ้นเลย
ใช่ครับอันนี้จะเป็นกลิ่นส้มเพราะว่าสกัดจากสารส้มสกัดจากเปลือกส้มเป็นสารธรรมชาติมันจะเกี่ยวหอมๆเป็นกลิ่นส้ม
อือฮึ
เนี่ยลองดมช่างลองดมเลย
นี่เห็นไหม
ตากล้องลองดม
เนี่ยผมดู เนี่ยผมถูมาแล้วนะดูเพื่อนๆถูผมถูมาแล้วนะ เนี่ย
แล้วก็
ได้
คราบพวกคราบขี้ไคลอ่ะที่
อือฮึ
เวลารถสีขาว
อือฮึ
แล้วปล่อยไว้นานไม่ได้ล้างหรืออะไรก็พอเวลาล้างแล้วอ่ะมันจะมีด่างๆเป็นคราบขี้ไคลอ่ะก็สามารถฉีดได้นะ
อือฮึ เออ
เอาเป็นตัวนี้แล้วเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
เนี่ย
คราบขี้ไคลดำๆอย่างเงี้ยเวลาเช็ดแล้วไม่ออกเนี่ยเห็นปะเวลาเช็ดแล้วไม่ออกเนี่ย
ดู ทั้งนั้นเลยเนี่ยเต็มเลย
ฉีดตรงนี้ไปเลย
ดูฉีดไปแล้วครับ
เห็นไหมคราบขี้ไคลอ่ะแล้วก็เนี่ย
เนี่ยอย่างที่บอก <laughs> แค่เอามือถู
แล้วก็ถูอย่างเงี้ยเห็นปะ
มาแล้วเนี่ย โอ้โห เนี่ยเป็นภาพทั้งนั้นเลยนะฮะ
นี่ครับออกกันแล้วเนี่ย
ไปแล้วดูแค่มือถูนะฮะ
แล้วก็เห็นปะพวกคราบขี้ไคลอ่ะเห็นปะเวลาล้างรถแล้วมันเป็นคราบเห็นปะเวลามันเป็นคราบอ่ะเห็นไหมเงาวะ
ที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้จุดประสงค์ก็คือไม่ใช่คราบอย่างเดียวหรอกผมว่านะคือจะใช้ล้างรถเสร็จปุ๊บแล้วก็เก็บ
หลายอย่างหลายอย่าง
รายละเอียดนิดๆหน่อยๆได้หมดนะพี่เนาะ
ใช่เหมือนคล้ายๆว่าเป็นน้ำยาอเนกประสงค์อ่ะควรจะมีติดบ้านไว้พวกล้างพวกยางคราบกาวคราบ
อือฮึ
พวก สิ่งสกปรกอะ
อ่าฮะ
คราบพวก ที่มันเกาะสะสมอะไรเงี้ยมันเป็นอเนกประสงค์ ฮะ
และตอนนี้คือหาซื้อได้ทางไหนครับพี่ หลักๆ
เพจของน้องกินครับ เรามีเพจเดี๋ยวจะติด เพจ แนบลิงก์ไว้ให้นะครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะแนบให้เดี๋ยวอีกหลังน่าจะเป็นต้นเดือนหน้าก็จะมีเกี่ยวกับตัวแทนใช่ไหมพี่
ครับใช่ใช่
ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆติดตามในเพจเอาเนาะ
ครับผม
อะไรประมาณนี้นี่ครับฝากด้วยครับผลิตภัณฑ์กรีนครับผม
ฮะ ครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเกี่ยวกับสเปรย์
ครับ
ตัวใหม่ที่ฉีดแอร์
ครับใช่ใช่
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมพาพี่จะไปลุยกับการวิธีทำแล้วก็สรรพคุณต่างๆอะไรประมาณนี้นะพี่ครับ
ครับได้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสำหรับตอนนี้นะครับก็พี่ทองก็จะเปลี่ยนไปทำมูเล่หน้าหน่อยเพราะว่า รู้สึกว่า สายพานมันจะปีนนะฮะแต่เชื่อมทำขอบนิดนึงใช่ไหมช่างทอง
อะไรครับ
หรือชุดหน้าทำไมครับพี่
อ๋อทำเฟืองใหม่ครับ
ทำเฟืองใหม่ใช่ไหมมัน ก็คือสายพานมันปีนใช่ไหมพี่
ไม่ปีนครับเฟืองมันรูด
อ๋อเหรอ
นี่ทำใหม่ครับ
ทำใหม่
กันรูด
กันรูดด้วย
สนามนี้ซัดยาวๆครับ
<laughs> ตัดกันยาวๆ เพราะว่าพอมันรูดปุ๊บก็คือสายพานมันปีนอะไรประมาณนี้
เป้ามาสนามนี้กินเย็นเลย
<laughs> ส่วนอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นโพลีแล้วนะครับหนึ่งบาน ฝั่งนู้นช่างเอกำลังตัดโพลีกันอยู่ อันนี้พี่จอยกำลังทำความสะอาดอย่างหนักใน ผลิตภัณฑ์กรีนเราใช้ได้จริงไม่ต้องกลัว <laughs> กำลังเตรียมพร้อมกันขนาดหนักครับแล้วแข่งเรา
ว่างจัดครับ
พรุ่งนี้พี่ทองบอกไปดูพี่
สรุปงานวันนี้ครับก็ โพลีเรียบร้อย โพลีติดเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนทั้งหมด 4-5 บาน เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวมีชุดสายพานแล้วก็ซุ้มเดี๋ยวรอคิ้วมา อะไรประมาณนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ นี่ M-Tuner ครับผม เดี๋ยวฝาก OM Tuner พร้อมผลิตภัณฑ์กรีนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ